มาทางเลยครับ
ไหวนะแม่อดทนนะหมอครับช่วยดูแม่ผมก่อนได้ไหมครับพี่พยาบาลครับแม่ไหวไหมเจ็บไหมแม่ หมอครับ ช่วยแม่ผมด้วยครับช่วยแม่ผมด้วยมาดูแม่ผมหน่อยครับ แม่ผมเจ็บหนักมากเลย รอนานแล้วครับ
คืออย่างที่เห็นนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นในห้องนี้ใน ไอ ซี ยู หรือว่าห้องผ่าตัด คือมันเต็มหมดเลยอะค่ะ รอหน่อยนะคะ
อยู่ด้วยกันก่อนนะแม่
ผมยังไม่รู้หรอกว่าชีวิตแม่ผมจะเป็นยังไง แต่ที่ผมรู้แน่ๆ คือเวลาแม้นาทีเดียว ก็สามารถกำหนดชะตากรรมของคนป่วยได้
ขอเชิญร่วมบริจาคสร้างตึกใหม่โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อรองรับผู้ป่วยหลายล้านคนต่อปี คำว่าให้ไม่สิ้นสุด